นี่จานเนาะ วงเดือนผสมแปดทิศ ขั้วหกเอี่ยว ไสโป่งขั้วตายเนาะ 5 หุนครึ่ง ก็นี่ก็เป็น ก็คือลูกไสโป่งนี่ก็เฮ็ดขึ้นใหม่เนาะ สั่งได้คู่เอี่ยวฮอดคู่หก บ่ว่า 4 3 5 2 6 เอี่ยวเนาะ แล้วบัดนี้ก็ธรรมดาเนี่ยลูกเหล็กนี่ก็คือรับประกันว่าสั่งได้ สั่งบ่ได้ก็คืนเงินให้มาทันทีเนาะ นั่นคือลูกเหล็ก ลูกโซดาก็คือบ่ได้รับประกันว่าแก่คู่แก่ตองแก่ 11 แต่พลิกซ่าเนาะ ก็โซดาตานิ่ม โซดาไสโป่ง ดวงสวรรค์เนาะ แล้วเหล็กนี่ก็คือบอกเลยว่าสั่งได้คู่เอี่ยวฮอดคู่หกทุกขั้วเนาะ แล้วบัดนี้ก็พิเศษกว่าหมู่ก็ไสโป่งขั้วตายนี่ก็คือมันทนที่สุด ก็เลยรับประกัน 1 ปี คันฮ้างเพซ่อมให้ฟรีเนาะ <laughs> ลูกขั้วหนึ่งกับจานใบหนึ่งก็คือ 12,000 เนาะ นะ ขั้วหกเอี่ยวเนาะ จะสั่งคู่เอี่ยวฮอดคู่หก ยืนพื้นได้ทุกหน้า ฝาธรรมดา ยืนสี่เนาะ เสียวแต่จุดเดียวเนาะ ธรรมดามันมีสี่จุดเนาะ นับหนึ่งเนาะ นับสอง เอาหน้าหลังซ้ายขวาได้เลยเนาะ นี่เสียวหน้าหลังให้เห็นง่ายๆ เนาะ ส่องสองก็คือขึ้นสองเนาะ นับสามก็คือเดินโดยบ่ต้องเข้าขั้วแม่ ก็ยาว ยิ่งยาวไปเลย นี่เสียวซ้ายขวางุบเข้า คู่สามเนาะ คู่สี่ก็ตีพื้นแม่เนาะ ก็มองเข้าขั้วนั่นแม่ <laughs> นี่ก็คือคันซื้อก็ตี ก็สิตีเส้นมอง ก็วางเหล็กให้เห็น แล้วก็ฝึกตามจุดที่ตีเส้นบนหน้าจนช่ำชองแล้ว บัดนี้ก็แค่เอาน้ำยาล้างเล็บนี่ก็ลบเส้นออกเนาะ ก็ฟัดยาวได้เลยเนาะ นี่นับสี่เนาะ นับห้า เสียวหน้าหลังหรือซ้ายขวา นี่ก็คือเขาให้ส่องแม่นบ่ล่ะ ก็ต้องเอาหน้าหลังเนาะ นี่ก็คือเอาลูกหน้าเลย ขั้วหกเอี่ยวเดินโดยไม่ต้องเข้าขั้ว คู่ห้าเนาะ นับหกก็คือเข้าขั้วแม่นบ่ เข้าขั้วมันก็คือกะจุดที่ตั้งว่างหั้นนี่แหมเนาะ เข้าขั้วแม่นับหกแม่ นี่แหมเนาะ <laughs> ก็นับหกแม่นี่แม่ ห้าแล้วก็นับต่อด้วยหก ก็คู่หกฮอดคู่เอี่ยวว่าซั่นน่ะ คู่เอี่ยวฮอดคู่หกว่าซั่นน่ะเนาะ นะ นับหก แล้วยืนขั้วตีพื้นขั้วได้อีกเนาะ นี่ ยืนขั้วเนาะ ตีพื้นขั้ว แต่ว่าสิได้บ่ล่ะ ลูกคลื่นปานกลาง บ่คลื่นแฮงเนาะ คู่เอี่ยว ได้เสยเนาะ เห็นบ่ ตีพื้นขั้ว <laughs> แล้วบัดนี้ก็เดินลูกหลังได้เลยเนาะ ตองสี่ ฟัดอี้เดียวก็ไป คันเหล็กเฮาฟัดเป็นล่ะ โอ้ย แม่งนี่ <laughs> หลุด นั่นเห็นบ่ ไปอีหลี <laughs> นี่ก็คือ ก็สั่งได้หมดเนาะ ทุกหน้าเนาะ นี่ตีพื้นสามเนาะ ตีพื้นสามตั้งหม่องเก่านี่ก็คือ ก็คู่หกคู่เอี่ยวได้เนาะ คันสับลูกคู่เอี่ยว คันบ่สับลูกคู่หกแม่นนี่ไหมเนาะ เห็นบ่ <laughs> นี่เอาตองสามก็ได้ ก็ซ่องสามเนาะ ก็ลากลงมาเนาะ ขอบข้าวหลามนอกปิดตัวเสี้ยนไว้ก็ซ่องสาม ยกอีกค่อยๆ บ่ให้ลูกกลางไป ก็ขึ้นตองสามแม่เนาะ เขาท่าว่านี่ก็คือ สมราคามัน 12,000 เนาะ ก็ใช้ได้ 20 ปี ลูกนี่ก็คิดว่า 20 ปียังบ่ฮ้าง ลูกก็ใส่โป่งขั้วตายนี่ มันจะบ่คือใส่ตันขั้วตาย ตามันก็คือสึกหรอได้ ตาฮ้างตาเพได้ เพราะว่าตามันก็เจาะลงใส่แม่เหล็ก เจาะลงใส่ประหลอดเนาะ แต่อันนี้ก็คือมันหุ้มไว้ข้างใน มันเลยทนเนาะ